สวัสดีครับ D-ROYSER นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม rokmanxdive นะครับ หลังจากที่เราอยู่กับเกม Beat มาเยอะแล้วเราก็มาเปลี่ยนเกมกันบ้างนะครับ ID นี้ก็เป็น ID ที่เพิ่งจะเล่นเลยนะครับ ผมก็ได้ทำการฟาร์มเพชรมาทั้งหมด 5,000 นะครับ เราก็จะมาเปิดหาตัวละครและอาวุธ S กันเลยดีกว่า เพราะว่าตัวละครกับอาวุธตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเลยนะครับ ผมก็มาถูกใจตู้นี้นะฮะ ตู้ที่ซีโร่มีปีกนี่แหละฮะ ชอบเลย First Armor X Absolute Zero Lux โอ้โห จริงๆผมเคยเล่นมาจาก Rockman X 4 5 6 ของ Play 1 แล้วนะฮะ พอเขาเอามาทำเป็นเกมมือถือนี่ผมว่าโอ้ค่อนข้างดีเลยนะ มันทำให้เรานึกถึงอดีตได้เลย ซิกมาได้ไปแล้วครับ โล่สีดำก็ได้ไปแล้วเช่นกัน วันนี้ผมอยากได้ 2 ตัวนี้แหละ First Armor X กับ Zero ที่มีปีก First Armor X เป็นตัวที่ชาร์จช็อตค่อนข้างแรงมากเลยนะครับ โดยปกติ X นะครับร่างธรรมดาถ้าชาร์จมันจะออกเป็นแค่ลูกพลังอย่างเดียวนะครับ แต่ไอตัวนี้ First Armor X เนี่ยชาร์จช็อตมันออกเป็นลูกพลังแบบพวงพวง skill ยาวมาก <laughs> ค่อนข้างจะแรงสุดๆ ได้ X X ร่างเด็ก Maximum นี่ก็เป็นตัวที่ เป็นตัวแจกที่เยอะมากๆเหมือนกันนะ ถ้าปั๊มดีๆผมก็น่าจะโหดนะ มันทำให้เรา อัพได้เร็วนะฮะ สีม่วง หอก ชั้นเลิศ พวก B พวกอะไร พวกนี้มันก็พอเล่นได้นะครับ แต่จะให้เก่งจริงๆเอา S ดีกว่านะครับ S นี่ค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเล่นมันนะฮะ แต่ว่า ถ้าเราชอบอาวุธนะครับ อาวุธบางอันมันก็สวยนะ ของ B หรือของ A มันบางอันมันก็เป็นอาวุธที่ติดตัวของตัวฮีโร่นั้นอ่ะ บางทีเราก็ชอบนะ มันก็แล้วก็ปั๊มได้นะ การปั๊มอาวุธแรงต่ำๆเนี่ยผมว่ามันก็มีประโยชน์อยู่นิดนึงคือ มันหาง่ายนะครับ อัตราการออกอ่ะมันค่อนข้างง่ายทำให้เราสามารถ อัพดาวหรือว่าอัพเลเวลมันได้ง่ายมากกว่าไอ้ rank S นะ การปั๊มอาวุธหรือฮีโร่ rank S เนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะว่านานๆจะเปิดได้สักที เอาอันนี้มี S 2 อันเลยนะฮะ มี S 2 อันก็ต้องไปดูกันหน่อยครับ พอปืน สเปรย์เผาไหม้ อาวุธนะครับ มังกรมินดาวตก มันเป็นอาวุธของใครอันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่ามันก็น่าจะดีนะ แต่จริงๆอาวุธรังเอฟผมชอบปืนกลมากกว่า เพราะว่ามันยิงรัวแล้วก็ไกลมากนะ นี่ Air Attack Butter Military Butter Military Butter ก็เป็นของ X นะฮะ อย่างหนึ่ง จริงๆอยากให้อาวุธพวกนี้มันขึ้น S มากกว่านะ เพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ติดตัวของฮีโร่ไง แล้วมันค่อนข้างที่จะเท่นะ ผมว่า เอาละครับ S มาอีกแล้วครับ อ๋อ เป็นดาบเดี๋ยวคู่ ชอบเลยนะฮะ ดาบ เพราะว่าตอนนี้มีแต่ปืน ดาบไม่ค่อยจะมีเลย การมีดาบแรง S อยู่อันนึง ผมว่ามันก็ดีนะ สเปรย์หิมะแรง A สเปรย์หิมะมันก็ดีนะฮะ แต่ว่ามันยิงสั้นมากฮะ ทำให้การต่อสู้นี่ค่อนข้างลำบากเลย ตอนนี้เราก็เหลือเพชรอยู่ 3,000 นะครับ เราก็จะมาเปิดกันต่อเลย ผ่านไปเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าตัวละครที่อยากได้ไม่ออกนะฮะ โอ้ อันนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ผมขออนุญาตกดข้ามดีกว่า ล็อกแมนวอลนัท ไม่แน่ใจว่าภาคไหนนะ เพราะว่าหลังๆผมไม่ค่อยได้ดูละ ผมจะดูแต่ภาคแรกๆนะฮะ ไอ้ล็อกแมน X456 นะ แล้วก็ล็อกแมนเมกาแมนอะ เมกาแมนร่างเด็กอะ ที่มันจะมีหมาสีแดงอยู่ด้วยตัวหนึ่งอันนั้นนะฮะ จริงๆไม่เคยดูเนื้อเรื่องมาเลยนะ แต่ว่าเล่นเกมนะ เล่นเกม AP1 สมัยก่อนนะฮะ โอ้โห อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลย เปิดแบบเกลือมา2อันแล้วนะฮะ เซ็งเลย กดข้ามไปเลยดีกว่าฮะ Zero Z อยากได้ซีโร่ร่างมีปีกอ่ะ อันนี้ก็กดครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เรามาดูกันเลย ปั๊บปั๊บ สีส้มต้องมาแล้ว โอ้ย สีม่วงอีกแล้ว <laughs> แทบร้อง เอ้ย ตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวใหม่ มาจุลิลา FF ตัวไฟซะด้วย แล้วก็ยังดีนะ มันแปลกตาดี เดี๋ยวลองเอาไปเล่นดูหน่อยครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็พักไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเจ็บช้ำมาก <laughs> เพชร 5,000 ไม่ได้อะไรเลยเกลือมาก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ